น้ำพี่
หม้อน้ำสร้างครับ
หม้อน้ำสร้างอันนี้สีมันมาอย่างนี้เลยเหรอพี่
ไม่สีทำเอาครับ
ทำเองเลยเหรอพี่
ครับ
กันดีกว่าเพื่อนๆสเต็ปเครื่องเป็น
หกสิบหกชักสองครับ
หกสิบหกชักสอง
แคมหนึ่งคู่
อ่า เป็นหัวฟีบียกใส่นะเพื่อนๆนะ โอเคนะผมก็ต้องกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พีเรสซิ่งนะเพื่อนนะก็วันนี้ผมจะมารีวิวโซนิกในสนามนะเพื่อนผมเห็นแล้วผมชอบเลยอ่ะอันนี้อยู่กับพี่แล้วพี่
คิวครับ
พี่ชิวแล้วผมอันนี้เป็นโซนิกเครื่อง ซี บี อาร์
หัวซีบีพี่
หัว ซี บี อ่ะโอ้โหพาไปรีวิวหน่อยพี่
ครับ
มาเอาเอาข้างบนก่อน
ปั๊มรถซี่พี่
ความรถพี่
ครับ
ตัวเท่าไหร่พี่ตัวนี้
จำไม่ได้พี่
จำไม่ได้
ครับ
น่าจะใส่มานานแต่เหนียวไหมเหนียวไหม
ครับ เหนียวครับ
เหนียวใช่ไหมแล้วก็น็อตทองก็ตามสภาพการใช้งานนะเพื่อนนะ ไล่ทั้งคันเลยน็อตทอง อันนี้น่าจะดูจากหัวน็อตแล้วน่าจะเป็นยุคแรกเริ่มเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้ นี่มันเป็นมันเป็นหัวน็อตที่โอ้โหเพื่อนอยู่ในสนามต้องรีวิวยากกว่ามันเป็นหัวน็อตที่แบบว่าสมัยแรกๆที่ผมเริ่มเล่นรถเลยนะเพื่อนๆนะครับผมต่อไปเราไปดูที่ชุดปั๊มล่างดีกว่า
ครับ
พวกชุดปั๊มล่างอันนี้เป็นปั๊มอะไรครับพี่
เป็น เมาส์นรกครับ
เป็นเมาส์นรกนะครับผม
ครับ
ราคารวมขาจับเท่าไหร่ครับพี่
จำได้ประมาณพันร้อยครับ
พันร้อยนะครับผม
ครับ
สายเท่าไหร่พี่
สาย สองร้อยกว่าบาทครับ
สายสองร้อยบาทนะเพื่อนนะก็เบรกหนึบแน่นอน
ครับ
จานครับพี่
จานเดิมเจาะครับ
จานเดิมเจาะนะเพื่อนนะเป็น จานมิลลิ่งเจาะนะครับผม
ครับ จาน
แน่นถ้าเอาจานเดิมเจาะจะดีกว่าเพื่อนเพราะว่ามันแข็งแรง
ครับ ครับ
ถ้าเป็นจานเทียมก็ยกล้อสองทีน่าจะปิดเลย
ครับ
นะครับผมจานเท่าไหร่นะพี่
จานมากกับรถพี่
มากับรถเลย โอ้ยอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยเหมือนล้อบันไฟครับผม
ครับ
เท่าไหร่ครับพี่คู่นี้
ห้าร้อยครับ
ล้อบันไฟห้าร้อยครับผม
ครับ
ยางเป็นเบอร์อะไรวะ
เบอร์สี่ห้าเก้าสิบครับ
สี่สิบห้าเก้าสิบแก้มเตี้ยนะเพื่อนนะ
ครับ
ก็จะเล็กๆ ต่อไปหม้อน้ำพี่
หม้อน้ำสร้างครับ
หม้อน้ำสร้างอันนี้สีมันมาอย่างนี้เลยเหรอพี่
ไม่สีทำเอาครับ
ทำเองเลยเหรอพี่
ครับ
ทำยากไหมพี่อย่างนี้ ลายประเทศไทยด้วยโคตรเท่
ครับยากอยู่ครับ
ยากอยู่เลยเหรอพี่โอ้
ครับ
หม้อน้ำสร้างเฟี้ยวเฟี้ยว ไปต่อไปไปดูที่ เดี๋ยวเครื่องเราไว้ที่หลัง
ครับ
ชุดสีพี่ชุดสีติดรถไหมหรือไง
ชุดสีติดรถครับ
ชุดสีติดรถ
ครับ
โอ้ ชุดสีติดรถเท่าไหร่พี่อ๋อมันมาติดรถเลย
ครับ
โอเคไม่เป็นไรโช้คหลังโอ้
โช้คหลังแกสซี่ครับ
แกตซี่
ครับพอแล้ว
แกตซี่นะเพื่อนๆนะ
ใช้ใช้งานตั้งแต่ใช้นานใช้งานมาสองปีแล้ว
สองปีแล้ว
ครับ
ยังหนึบอยู่
ครับ
เอา โอ้ยเสียงรถดังมาก โอ้ ต่อไปท่อ พี เอ็ม ซี เพื่อน ท่อ พี เอ็ม ซี ท่อใบนี้เท่าไหร่ครับผม
จำได้ซื้อมาสองพันเจ็ดครับ
สองพันเจ็ดนะเพื่อนยุคนี้หายากแล้ว พี เอ็ม ซี ครับผมเดี๋ยวให้ดูตรงคอท่ออะไร เดี๋ยวเป่าจะเป็นไทเทเนียมยังไงไม่รู้เหมือนเอาไปเป่ามาเลยนะ จะเป่าใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เป่าพี่
เหรอ
ผมซื้อมาเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวจะออกไทเทเนียมแล้วน่าจะเป็นได้อยู่
ใช้งานมานานแล้วพี่
อันนี้อาร์มยืด
ครับ
กี่นิ้วครับใบนี้
สองนิ้วครับ
อาร์มยืดสองนิ้ว
ครับ
ก็เนาะมันก็ อันนี้แหละเท่าไหร่ครับอาร์มยืด
ทำยืด พันร้อยครับ
พันร้อยนะครับผมต่อไปไอเกียร์โยง
ครับ
เกียร์โยง เกียร์โยงเท่าไหร่พี่
ห้าร้อยกว่าบาทครับ
ห้าร้อยกว่าบาทนะเพื่อนนะเดี๋ยวผมใส่ซับให้แม่งโคตรดัง
ครับ
ต่อไปดูที่ฝั่งนี้มีอะไรสเตอร์เอาเป็นสเตอร์ต้องใส่เบอร์อะไรครับหัว ซีบี
ใส่สิบหกสามสองครับ
อย่างงี้ สิบหกสามสอง
ครับ
เคยไปจับ จี พี เอส ดูไหมพี่ จับเล่นๆ
จับเล่นๆก็ โลเดียวก็ร้อยหกสิบหกครับ
โลเดียวร้อยหกสิบหกนะเพื่อนนะโอ้ แรงมากใต้เบาะมีอะไรไหม
ไม่มีครับ
มีแค่แบตลูกหนึ่ง
กล่องเดิมครับ
กล่องเดิม เบาะ เบาะเป็นของเอกนาทองนะเพื่อนนะ เบาะใบนี้เท่าไหร่พี่
บอกไปนี้ พันหนึ่งครับ
พันหนึ่งนะครับผม โอเคต่อไปไปถามที่สเต็ปเครื่องกันดีกว่าเพื่อนๆสเต็ปเครื่องเป็น
หกสิบหกชักสองครับ
หกสิบหกชักสอง
แคมหนึ่งคู่
อ่า เป็นหัว ซี บี ยกใส่นะเพื่อนๆนะ โอ้เสียงรถแต่ละคันมันเป็นหัว ซี บี ยกใส่นะเพื่อนนะก็ตอนแรกอะผมนึกว่าแบบยกเครื่อง ซี บี แต่ไม่ใช่เขาบอกว่ายกหัวมา มันจะแรงกว่าซื้อเครื่องมาใส่ใช่ไหมพี่แรงกว่าเยอะ
ครับ
โอเคครับผมก็ทำกับช่างอะไรครับวันนี้หรือ
ทำเองครับ
ทำเองเลยโอ้สุดยอด
ครับ
แหมคาบูเป็นอะไรเนี่ยคาบูเคเหลี่ยมนะเพื่อนนะระบบน้ำมันเป็น
เคเหลี่ยมครับ
อี เก้าห้า
เก้าห้าครับ
อ๋อเก้าห้าเดี๋ยวไม่มี อี เก้าห้านะเพื่อนนะครับผมเดี๋ยว เราขอฟังเสียงเครื่องหน่อยดีกว่า
ต้องกระตุกครับพี่
ต้องกระตุกเหรอโอ้
เพราะมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอตอนรอบแบนเพื่อนเอาไปฟังกันตอนนั้นเอา
เพราะมาไกลจากสระแก้ว
ฮะขี่มาจากไฟแก้วเหรอ
ครับ
โอ้ยไกลโพด มาขี่นี่กิโลกิโล
ร้อยกว่าโลพี่
ร้อยโลเท่าผมเลยผมมาจะชน โอ้ยโอเคผมก็ขอบคุณมากครับผมชอบมากอันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
All you have to do is stay.
All you have to do is stay. All you have to do is
Start vibrate, girl, start vibrate. You know see your bumper cause earthquake. Start vibrate, girl, start vibrate. You know see your bumper.